When you think of Mercedes-Benz, Luxury sedan and น i g h p e r f o r r m n c e SUVs are usually The firsting t h that come to mind. But Mercedes has also been a major player in the motorhome segment, combining German engineering with ultimate comfort on the move. The 2,26 0 Mercedes-Benz motorhome takes that tradition to a whole new level, offering the perfect balance of mobility, style, and home-like luxury. making it one of the most desirable option s for people who want to travel without living behind the comfort of modern living. From the outside, the 2026 Mercedes-Benz Motorhome is instantly r e c o g n i z a b l e as a premium vehicle built on the latest Sprinter platform. It has been stretched and reimagined into a f u l l f l e d luxury r e s i d e n t on w h e e l The exterior design is sleek and elegant with smooth body line, a wide s t a n d and Mercedes. ซิปเนเจอร์ฟรอนต์กริลพราวลี่ดิสเพลย์อิงเดอร์ฟรีพอยสตาเลดแมทริกเฮดไลท์ที่อินเอซซิฟิสแตเท็ดลุคเอ็ดไนท์วายแอโรดินามิกเอนฮันส์เมนท์เพิ่มประสิทธิภาพและเสถียรภาพของบอร์ดเดอร์มอเตอร์โฮมไรออนลัดอะลอยวิวิดแอนด์อิเลเวเต็ดโปรไฟล์สไตรกิ่งเอบาลานซ์บิทเวิร์มรักเจส์คาบาร์บิลิตี้แอนด์บีฟายแอสเทติกเอสเอลิดิงดอร์แอนด์เอ็กเทนเดเบิร์ดออนนิงแอดพลักติคอลิตี้วายมัลติพุลสเปรดคอมปาตเมนต์อาร์เคลเวอรี่อินทิเกรต สเตปอินไซต์แอนด์ยูวีลุกเข้ามาในแอนด์แอนแวนเอ็นแวร์เมนต์แด๊ดฟิลโมลายเอลักชัวรี่อะพาร์ตเมนต์แดนเอเวอเรชั่นเมอร์เซเดสแฮส์ครีเอทเอ็ดแอนด์อินเทอร์เรียสเปซแด๊ดเบลนด์คราฟท์แมนชิพวิดโมเดิร์นเทคโนโลยีไฮคุณภาพแมตเตอร์เรียลไลท์เลเทอร์บูทแอนด์บรัสเชตอลูมิเนียมใช้ทั่วทั้งเพื่อสร้างเอสเปซแด๊ดฟิลวอร์มแต่สูสิทธิ์เด็ดดีลิเวอรี่แอเรียเฟเจอร์เอสปาร์ชิอัสเลาดวิดพลัสซิตี้แด๊ดแคนด์บีคอนฟิกเต เอล่าสมาร์ททีวีอีส์ซิมเพลซ์ลี่อินทิเกรตต์แพร์วิดเอเซราล์ซาวสิสเต็มสำหรับเอทรูโฮมเฮเทอร์เอ็กเพรียนต์ออนเดอะโรดเดอะกิทเชนอีส์คอมแพคแต่ฟูลลีอิควิปเปตออฟเฟอริงแอนด์อินดักชันคูท็อปไมโครเวฟรีฟริเจอร์เตอร์แอนด์อีเวนเอบิล์อิงคอฟฟี่แมชีนซอฟท์คลอสทับบินเอตรีแอนด์พรีเมียมเคาน์เตอร์ท็อปแอดทูเดอะอัพสเกลฟิลด์ไวด์คลีเวอร์สตอเรจโซลูชันเอนทูเออร์แดนทุกอย่างสเตイอินฟลีสไวด์ไลฟ์วิง The bedroom is another highlight, featuring a full-size bed with luxury bedding, ambient lighting, and ample closet space. Depending on the layout, the bed can be fixed or convertible, offering flexibility for c o u p l e or families. The bathroom is an s a s y t e a t e r with a modern shower, toilet, and vanity area that feels more like a boutique hotel than a motorhome. Performance is just as important as comfort. แอนด์เมอร์เซเดสแฮดเอ็นคอมโพรเมสเซ็ตเพียร์เดอร์สองพันยี่สิบหกมอเตอร์โฮมอีส์คาวเวอร์บายเอรีฟัสซิคไซลินเดอร์ดีเซลเอนจิ้งวิดไมล์ไฮบริดเทคโนโลยีพร้อมวิ่งเพลนตี้ออฟท็อกฟอร์ไฮเวย์ครูซิ่งไว้เอาโซ่อิมพรอวิ่งฟูลเอฟฟิเชนซีพร้อมวิ่งเอซูมูดอัตโนมอติกทรานสミชันเดอร์วิ่งเอ็กเพียร์นี่อีส์เอฟฟอร์เลสแอดวานซ์ซูสเทนชั่นทันที่เอนชูร์สตัเบลิตี้อีเวนเอ็ดฟูลโหลดไว้ดรายเวอร์แอสซิสตันซิสเต็มไลท แอนด์สามร้อยหกสิบดีกรีแคมิราสเมคเมนูวิริงเอลากเมคฮิโคลเซอร์ไพรซิงลี่อีซีเทคโนโลยีเพลเอเมเจอร์โรลทูเอาท์เดอะคอพิดอีสต์อิควิปประวิทย์เมอร์เซเดสและเทสเอ็มดีอุเอ็กซ์ซิสเต็มฟีเจอริงเอวิดีสกรีนดิสเพลวิดนีเวกชันวอยซ์คอนโทรลแอนด์สมาร์ทโฟนอินเตกร์เรชันสมาร์ทโฮมคอนเน็กติวิตี้อันโลยูทูคอนโทรลไลทิ้งคลิเมตแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์วิดยูวอยซ์ออทูแอนด์แอพ เวเตอร์ยูอ like ินไซด์เดอร์วีฮิคลออร์มเนตซิ่งอิทเรโมดลีโซลาร์พาร์เนลออนเดอะรูฟอะลองวิดเอไฮแคปซิตี้แบตเตอรี่ซิสเต็มพรีวายซัสเทนเนเบิลอินเนอร์จีฟอร์ออพติคเอเดเวนเจอร์ออฟคอสต์เอมอเตอร์โฮมไลท์ดิสดีเอสเอ็นคัมชีพพรีซิ่งฟอร์เดอะสองพันยี่สิบหกเมอร์เซเดสเบนท์มอเตอร์โฮมสตาร์ทอาราวหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันดอลลาร์ฟอร์เดอะเบดคอนฟิกเกชันแอนด์แพนคลายเวลวิออนสองแสนห้าหมื่นดอลลาร์วิดพรีเมียมออปชันแอนด์คัสตอมเลเย For that investment, b u y e r are essentially getting a luxury r e s i d e n t e that m o v e with them, backed by Mercedes' reputation for engineering and durability. In the end, the 2026 Mercedes-Benz motorhome i s n just a way to travel; it's a way to live. It combines the freedom of the open road with the luxury of a high-end apartment, making every journey feel like a first-class experience. e วท o u ูเ e a o o u p l e looking to explor e in style or a family wanting space and comfort, this motorhome d e l i v e r It t l l t t i s s .has been MC Auto's review of the 2026 Mercedes-Benz Motorhome. if you enjoy this video be sure to hit the like button subscribe for more review and let me know in the comment s would you take this luxury motor home on your next adventure thank s for watching and ill see you in the next one